แว่น Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้า ช่วยปกป้องสายตาจากการใช้มือถือคอมพิวเตอร์หรือทีวี ตัวแว่นมีความเบาทนทานไม่งอไม่หักใส่สบาย ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Ophtus เลยนะครับ ถ้าใช้ Code SUNFESOVERLOAD จะได้รับส่วนลด 100 บาทด้วย
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ยไม่ใช่ฉลามนั่นมันชะนีแล้วหรือเปล่า ดูตัวนี้สิฉลามโอ้ยดูตัวโคตรใหญ่เลย นายรู้จักตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย
ใครจะไม่รู้จักเล่าปังคุงไง
โอ้ยเก่าเชนะฉลาม มีใครรู้จักปังคุงบ้างทุกคน ตอนเด็กฉันชอบดูมากเลยอะขำกิ้งลิงกับหมาเนี่ยแต่นี่ไม่น่าใช่ปังคุงนะ ถ้าเป็นปังคุงจริงนะแบบว่าโหปังคุงนี่โตขึ้นเยอะเลยนะ
ปังคุงตัวใหญ่จังเลยไงกินอาหารดีเจ้ากบ
โอ้ยไม่ใช่เว้ยนี่มันคือคอง คองตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบสู้กับก็อดซิลล่าไงฉลามในหนังไงแล้ววันนี้เราก็จะมาปะทะกับคองนะฉลาม มาดูซิว่าเราจะรอดหรือเปล่านะทุกคน ฉลามคิดว่าเราจะรอดหรือเปล่า ดูดิคองตัวใหญ่ขนาดนี้
ฉันคิดว่าคองไม่น่าจะทำร้ายมนุษย์นะเจ้ากบ
จริงเหรอไหนลองพิสูจน์ซิ
เออ
ว่าไงคองทำร้ายพวกเราหรือเปล่า
โอ้โฮ
ดูดิโอ้ยไม่ทำร้ายจริงด้วยว่ะ
เฮ้ยไม่ทำร้ายว่ะโอ้โฮเฮ้ยนี่ของเต้นโชว์นี่สร้างความขำขันอ้าว
โอ้ โอ้ย อ้าวนายเหยียบเพื่อนฉันน่ะ โอ้คองใจร้าย ฉลามเอ้ย
อุ๊ย
อ่ะรู้หรือยังว่ามันทำร้ายเราหรือเปล่า
เฮ้ยมันน่าจะอยากเล่นกับพวกเรานะเมื่อกี้อะเฮ้ย
โอ้โห นะเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าตัวนี้จะโหดแค่ไหนนะครับคองเนี่ยแล้วถ้าเราอยู่ในบ้านเราจะรอดหรือเปล่าไปดูกันเลยยูฮู
ไปกันเลยโอ้โฮ
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาคองชัดๆกันดีกว่าทุกคนหน้านี่บึ้งเชียวนะครับจมูกนี่มาเริ่มเลย
มีขี้มูกไหมเนี่ยหือ
ถ้าเรามายืนนี่คือเราเล็กกว่านิ้วคองอีกนะเนี่ยเราเป็นเหมือนขี้เล็บของคองนิ้วใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
แทรกตัวไปอยู่ระหว่างเล็บกลายเป็นขี้เล็บเฮ้ย
ฉลามคิดว่ามันจะชนะก็อดซิลล่าหรือเปล่า
ฉันคิดว่ามันไม่ชนะหรอกนะ
เฮ้ยจริงเหรอฉันเชื่อว่าบางทีอาจจะชนะก็ได้ว่าลองดูไหมล่ะ
จะลองจริงๆเหรอฉันก็ไม่ได้กลัวหรอกนะ <laughs>
ใช่นายไม่ได้กลัวเพราะนายไม่ได้สู้ไงก็อดซิลล่าเขาสู้
<chuckles> อ๋อนั่นสินะเฮ้ย
อย่างนายจะไปสู้ไหวได้ไงล่ะโดนเหยียบก็ตายแล้วเมื่อกี้
<chuckles>
เรามาดูดีกว่าทุกคนว่าคองจะชนะก็อดซิลล่าหรือเปล่านะครับจริงๆมีคอง2เวอร์ชันนะฉลามเวอร์ชันแรกคือไม่มีอาวุธเว้ยส่วนอีกตัวหนึ่งนะมีอาวุธนะทุกคนนี่ดูอาวุธนี่เท่มากเหมือนในหนังเลยฉลามลองดูเลือดซิว่า2ตัวนี้เลือดเท่ากันหรือเปล่า
เลือดเท่ากันเป๊ะเลยอะ
โอเคเลือดเท่ากันแสดงว่านี่มีโหดแค่แบบว่ามีอาวุธไง แต่เราจะลองเอาเวอร์ชั่นแบบปกติกับทุกคนไม่มีอาวุธนะฮะมาสู้กับก็อดซิลล่าถ้าเกิดว่าสู้ไม่ไหวค่อยเอาแบบมีอาวุธละกันนะมาดูกันเลยดีกว่าว่าใครจะชนะเริ่มมาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โฮโอ้โฮกระทืบเท้าเออโอ้โฮ
อุ้ย ต่อย โคตรเร็วแล้วก็อดซิลล่านี่อย่างเชื่องช้าเลย
เฮ้ย เออ Godzilla ยังทำอะไรไม่ได้เลยอะ
นั่นดีแต่ในหนังก็อดซิลล่ามันเร็วอยู่นะทุกคนแต่ในนี้โคตรช้าเลยโห
นี่นี่ต่อย เออ
slow motion มาก
โอ้โฮ
โอ้ยเป่าขนเป่าขน
นี่เต้นเต้นนี่เต้นโยกไหล่ชนไหล่เออ <chuckles> โอ้โฮ
โอ้ยโดนฟาดหางว่ะโอ้โห เฮ้ยโอ้โหเป็นร่างลาวาทุกคน
โอ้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 
นี่ฟาดไปดิ ก็อดซิลลาสู้ไหวไหมเนี่ยความเร็วนี่เชื่องช้าแพ้คองมากเลยทุกคนคองนี่โคตรเร็วดูดิดูโชว์อีกแล้ว
<chuckles>
แต่ในหนังก็อดซิลลาเร็วมากเลยนะครับเพราะว่าผมเคยดูหนังอยู่เอ้ย
อ้าว เฮ้ย อ้าว
เอ้า เกิดอะไรขึ้นกับคอง
อ้าว คอง <chuckles> ร้อนคองร้อนเออ
แล้วดูก็อดซิลลาครับมีการปล่อยพลังอะไรไม่รู้เอ้ย
อ้าว
หรือเมื่อกี้คองแบบว่าพยายามจะหนีวะ
เออคองจะวิ่งหนีงั้นหรือ
คองบอกจะปีนอากาศหนี
<laughs>
<laughs> ผู้ที่ชนะที่เป็น King of Monsters ก็คือ Godzilla โอ้โห
แอ
โอ้โหฉันว่าเสียง Godzilla นี่ต้องไปกินน้ำมะนาวเพิ่มเดี๋ยวนะครั้งนี้จะใช้คองในเวอร์ชันมีอาวุธนะทุกคนมาดูซิครับว่าคองจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับฉลามคิดว่าตัวไหนชนะรอบนี้ไงคองมีอาวุธแล้วนะ
เออ ฉันคิดว่าคองนะเจ้ากบ
เฮ้ยฉันก็ว่าคองว่ะเพราะคองมีอาวุธสุดเท่เอาล่ะมาดูเลยดีกว่าทุกคนรอบนี้เริ่ม มาเลยเฮ้ย
โอ้โหกระโดดกระโดด
คองกระโดดอย่างสูงอุ้ยฟาดไปดีทุกคนมาดูไปพร้อมๆกันเอ้ยหมุนตีหมุนตีเอาไว้
โอ้ยโอ้ย โอ้ยตีทีเดียวร่างแดง เฮ้ยสายฟ้าเจ้ากบมีออร่าสายฟ้าเห็นหรือเปล่า
เห็นแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยเป็นร่างไฟว่ะตีไปทุกคนสู้กัน
นี่นี่เต้นโชว์อีกรอบหนึ่ง
เอ้ย
โอ้โหหมุนตัวอีกรอบหนึ่งี
เอ้ยเอาด หมุนตีวู
โอ้โห หมุนตีอีก้แล้วโอ้โหโอ้ย
โอ้ยหมุนอีกแล้ว เฮ้ย
อ้าว เฮ้ย
เมื่อกี้เห็นก็อดซิลลาโดนขวานฟันแบบว่าเต็มๆเลย
เฮ้ยแล้วคองทำอะไรเนี่ยเต้นโชว์เหรอ
มันเป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมคองสามารถชนะได้เอ้ยถือว่าคองกับก็อดซิลลาก็ฝีมือใกล้เคียงกันนะครับผมก็มีแพ้มีชนะกันไปนะครับ
ใช่ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไงรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยไงเจ้ากบ
โอ้ยธรรมะมาเชียวและต่อไปเราจะลองให้คองสู้กับเมกาก็อดซิลล่าดูก่อนทุกคนฉลามคิดว่าตัวไหนชนะเมกาก็อดซิลล่ากับคองเนี่ย
โอ้โหฉันคิดว่าเมกาก็ซิล่านะ
ใช่เพราะเมกานี่โคตรโหดเราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าตัวไหนจะชนะไปดูกันไป let's go
ไปกันเลย
เอาล่ะทุกคนมาดูดีกว่าว่าตัวไหนจะชนะ เริ่มมาแล้วตอนนี้โอ้โหเจอโอ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยของทำท่ากันด้วยเจ้ากบดูดิ
คองน้ำท่ากันว่ะแล้วก็กระเถิบไปเล็กๆน้อยๆ
เออค่อยๆกระดึ๊บเข้าไปโจมตีทีละนิด
อ้าวกระโดดกระโดดโอ้ยฟันใครวะเนี่ยเฮ้ย
เออ อ้าวอ้าว ฟันผิดฟันผิดเออเออ
เอ้ยฟันไว้เมื่อกี้ฟันผิด เนื้อหนังสู้เซนเลยใครจะชนะทุกคนมาดู
จัดการมันเลยเจ้าเนื้อหนัง
ตอนนี้คองมุดเมกาไปแล้วตอนนี้เอาล่ะสู้ไปสู้ไปทุกคนศึกนี้ต้องมีคนแพ้คนชนะ
เออโอ้โฮ โอ้โฮ นี่ตีขาเออเหล็กพังไปเสียอ้าวเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยคองไม่นะโอ้ยคองโดนอุ้มเมื่อกี้
เฮ้ย โอ้โฮ เฮ้ยอะไรเนี่ยท่าอ้าว <laughs>
<laughs> ทำท่าอะไร
เออนั่นดิอ้าวคองยืนอยู่บนอากาศอ้าว
คอง อันนี้คองหรือซุนหงอคงเฮ้ย
<chuckles>
เรียบร้อยทุกคนคองเป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับ
ของแพ้ท่าทางแปลกๆด้วยอ่ะ
ใช่เอาล่ะทุกคนในรอบนี้ลองให้สู้กับเจ้าตัวไททันมหึมาดูนะฮะมาดูซิว่าคองจะชนะหรือเปล่าแต่ความสูงของคองนี่โคตรใหญ่นะมาดูดีกว่าว่าตัวไหนจะชนะนะครับผมเริ่มมาเลยเมื่อทั้งสองตัวมาเจอกันคนละจักรวาลเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยโหแอคท่านี่เท่มาก
เฮ้ยภาพ slow motion เราต้องภาพแบบ slow เจ้ากบ
เบอร์
อ้าว
อ้าว
<laughs>
ไททันมหึมาไปไหนแล้ววะเมื่อกี้คือโดนคองเหยียบหรือเปล่าไททันเลยตาย
เออที่เดียวหายไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูศึกลิงกับลิงดีกว่าทุกคนนี่คือไททันลิงนะฮะและนั่นคือคองมาดูกันเลย มาดูเลยโหดูคองโดดมาอย่างสูง
เออปาก้อนหิน เออปาก้อนหินเร็วเฮ้ยอย่าโอ้
ดู เอ้ยฟาดลงไปว่ะทุกคนมาดูสิครับว่าเอ้ย
โอ้อ้าว อู้อู้อู้กอู้กะอู้กะอู้อู้อู้
เดี๋ยวมาเจอกับพี่ใหญ่เราดีกว่าทุกคนนี่ก็คือเบเฮมอตนะครับเริ่มมาแล้วเจอกับพี่ใหญ่พี่ใหญ่มุดดินไปแล้วตอนนี้กระโดดขึ้นมาโอ้แล้วคองโอ้ย
โอ้โอ้ เฮ้ย กระโดด แล้วก็ตี
ตีไปดิสู้กันไปทุกคนฟันไว้
อือ
คองจะสามารถชนะเบเฮมอตได้หรือเปล่านะต้องมาดูเอ้ย
ตี อุ้ย
คองชนะไม่ได้ว่ะทุกคนต่อไปทุกคนเราจะเอามาปะทะกับบ้านเลยแล้วกันนะฮะมาดูซิครับว่าเราจะรอดหรือเปล่าถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้เรารอดฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมส่วนใครที่ไม่อยากให้รอดก็กดไลค์ด้วยนะครับ ไป
ไปดีกว่าฉันไม่อยากคุยกับนายแล้ว <chuckles>
<laughs> เอาตัวนี้แหละตัวปกติไม่มีอาวุธแล้วกันทุกคนมาดูซิครับว่าจะรอดหรือเปล่า
อันนี้ฉันติดประตูให้ด้วยอ่ะ
โอ้โหดูประตูในสิโอ้เป็นลางมากเลยฉลาม
อ่า ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีหลุม <chuckles> มีแน่นอน
เฮ้ย เอาล่ะทุกคนมาดูเลยครับว่าเราจะรอดหรือเปล่ากับคองตัวนี้เริ่มมาแล้วตอนนี้เอ้ยฉลามเฮ้ยมันทุบ
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยมันทุบพื้น
พื้น รอดหรือเปล่าเอ้ยบ้าน
เออ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรอดอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
รู้สึกเหมือนว่าคองจะพยายามทำอะไรกับเราไม่รู้ว่ะแต่ทำไม่ได้ว่ะดูดิเฮ้ยเอาว่ะทุกคนเราลองออกไปดีกว่าเรารอดหรือเปล่าวะ ออกมาดูตรงนี้ว่าไงคองทำอะไรอ่ะ ว้า
<laughs> เจ้ากบ
โอ้โหกำลังขนย้ายคองอยู่เลยตายเลยมาดูกันใหม่ทุกคนนะครับเมื่อกี้คือคองมันติดนะทุกคนถ้ารอบนี้ติดอีกแสดงว่าบ้านนี้รอดแล้วนะ
จะรอดจริงเหรอเนี่ยไม่ได้หวังว่าจะรอดแล้วเนี่ย <chuckles>
มาดูกันต่อเลยรอบต่อไปมาแล้วครั้งนี้จะรอดหรือเปล่าต้องมาดูกันเอ๊ะ
โอ้โฮ
นึกว่าบ้านนี้จะรอดซะแล้วสิสรุปก็คือบ้านนี้ก็ไม่รอด
เออ เออ เฮ้ยเจ้ากบนายถืออะไรน่ะ
ฉันถือกล้วยไงฉลามเพราะว่าคองเป็นลิงน่าจะชอบกินกล้วยนะแต่ว่ากล้วยนี่ไม่ใช่กล้วยธรรมดานะเว้ย
เฮ้ยมันคือกล้วยอะไรกล้วยชุบแป้งทอดเหรอ
ไม่ใช่มันคือกล้วยนี่ นี่
เออ
<laughs> คือกล้วยนี่มันสามารถยิงได้นั่นแหละเอากล้วยมาล่อมันแล้วก็ยิงมันให้ตายไปเลยเอาล่ะคองอยากกินกล้วยหรือเปล่าและนี่ก็คือคองในเวอร์ชันที่ถือขวานนะทุกคนมาครับมาดูดีกว่าว่าเราจะรอดหรือเปล่าเริ่มมาคองยิงมัน
อ๋อ เฮ้ย
ยิงมัน
ลาก่อนเจ้ากบเออ
อ๋อหอย กระโดดเอาขวานฟาดอย่างเมามัน
เออโอ้โฮต่อยซ้ำโอ้โฮ
โอ้ดู โอ้โหย <laughs> โอ้ตัวโคตรใหญ่มองอย่างเงี้ย
ยังไม่หยุดทำลายข้าวของอีก
โอ้ยจะให้บ้านไม่เหลือสร้างเลยหรือไง
โอ้โฮ
ดู
โอ้โฮ
สงสัยแค้นเรามากไป
อ๋อมันน่าจะงมหากล้วยอยู่นะฉันว่า <chuckles>
<laughs> มันหากล้วยอยู่หรือเปล่าและนี่ก็คือบ้านต่อไปนะทุกคนและนั่นก็คือคองในเวอร์ชันถือขวานนะฮะมาทุกคนมาดูสิครับว่าบ้านนี้จะรอดหรือเปล่าเลมมาเลยฉลามป้องกันฉันด้วยป้องกันฉันด้วยแบบ
โอ้โฮเริ่มต้นด้วยการกระโดด โอ้ เออเออฉันปกป้องนายได้หรือเปล่าเจ้ากบ <chuckles>
ไม่ได้เลยโอ้บ้านนี้นี่อ่อนเกินไม่สามารถปกป้องเราได้ทุกคนกี
แง
และบ้านต่อไปก็คือบ้านนี้นะครับและคองก็อยู่หน้าเหมือนเดิมมาฉลามเข้ามาอยู่ดีกว่า
ไม่เออ
นายเล่นอะไรของนายบ้านนี้ดูน่าจะเป็นบ้านที่ปลอดภัยดีนะเปิดประตูไงวะเนี่ย อ้าว
เอาเอาวิ่งชนได้เลยนี่หว่า <chuckles>
เขาวิ่งชนนี่ว่าโอ้โหฉันก็ดึงซะโอเคทุกคนมาดูสิครับว่าบ้านนี้จะรอดหรือเปล่าเริ่มมาแล้วฉลามเรามานั่งดูทีวีกันเถอะก่อนที่เราจะตาย
โอ
โอ้ย
้ เออฉันกำลังจะนั่งบนโซฟาเลย <chuckles>
<laughs> รอบนี้เอาบ้านโหดเลยแล้วกันทุกคนหวังว่าจะรอดนะครับบอกเลยว่าคองโจมตีพวกเราให้ได้นะเว้ยบอกเลยว่าบ้านนี้โคตรแข็งแรงพยายามเข้านะสู้ๆปังคึง
นี่ปิดประตูเลยปิดประตูเออปิดประตู
เอ้ย โอ้โหยังไม่เข้าเลยปิดไปไหนนี่เปิด
บ๊ายบายนะเจ้ากบนายจะเป็นเหยื่อล่อให้ฉันรอดต่อไป <chuckles>
<laughs> ทะลุเข้าไปเลย
อ้าว
<laughs> นายนี่บังอาจนะฉลามชอบแกล้งฉันตลอดเลยมาดูทุกคนบ้านนี้จะรอดหรือเปล่าเริ่มมาครั้งนี้อยู่ชั้นหนึ่งไม่ต้องไปชั้นไหน
ใช่ถ้าชั้นหนึ่งแล้วก็รอดชัวร์ๆ
<laughs>
<chuckles>
มันไม่ทิ้งความตื่นเต้นมาให้เราเลยมันมาถึงมันตีเราตายตีเราตายเลยไงของทำให้มันตื่นเต้นหน่อยสินายอย่าคิดแต่ว่าจะตีพวกฉันตายทีเดียวสิ
เฮ้ยหรือว่ามันไม่เข้าใจภาษามนุษย์วะเจ้ากบ
นั่นดิมันทำหน้ามึนอยู่ตอนเนี้ยมันงงว่าพูดอะไรวะงั้นนายพูดภาษาลิงกับมันหน่อยสิ
อูกาโนโนตีบ้านอย่าตีบ้านฮูฮูอูกาอูกา
ดูหน้ามันเหมือนจะเข้าใจมาแล้วระดับหนึ่งเฮ้ยเอาไปโอ้ไปฉลามเข้าไปอยู่ในบ้านเลยเชื่อว่ามันเข้าใจเราแล้วมาดูกันเลยทุกคนเริ่มมา มันจะเพิ่มความตื่นเต้นให้กับเราอย่างแน่นอน เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มีเสียงคำรามโอ้ทุกคนตอนนี้ครับเหมือนเราจะไม่โดนโจมตีนะครับผม
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงเนื้อแตกด้วย <chuckles>
ใช่ เฮ้ย อันนี้คือบ้านพังเหรอส่วนที่บ้านพังเหรอ
เฮ้ย ใช่มันพังเว้ย
เฮ้ยประตู
เฮ้ยๆประตูเฮ้ยลองเปิดไหมเจ้ากบ
ลองเปิดดูลองเปิดดู เหมือนบ้านนี้จะรอดนะถ้าเราอยู่เฮ้ยแล้วนี่ศพใครอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยศพคองหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย เหมือนบ้านมันบั๊กแล้วมันไปโดนคองตายหรือเปล่า
เออน่าจะนะโอ้โฮตู้คอนเทนเนอร์แข็งแรงมากเฮ้ย
เดี๋ยวเอาใหม่นะทุกคนรอบนี้ปลาฉลามมาถ้าบังอีกก็คือเรารอดนะมาดูทุกคนบ้านนี้จะรอดหรือเปล่าเริ่มมาแล้วฉลามหวังว่าเราจะรอดนะรอบนี้
เอ้ยเอ้ยบักอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ <laughs> เฮ้ยนี่ไง
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
เสียงคองตายทุกคนเหมือนมันจะมีคอนเทนเนอร์บังอย่างนี้นะฮะแล้วมันก็ทำให้เราตายได้ทุกคนเนี่ยคอนเทนเนอร์เนี่ย
โอ้
เฮ้ย เนี่ยฉลามตายเลยเดี๋ยวผมตายโชว์เขาดู เนี่ยคองโดนแบบเนี้ยทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
ครับ
ความโหดของคองเนี่ยเต็ม5นายให้เท่าไหร่ฉลาม
ความโหดนะฉันให้แค่ 4.5 ละกัน
โอ้ย 4.5 ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเอาล่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับส่วนใครที่สนใจปลูกต้นไม้ในปลูกได้35 บาทเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยไปแล้วเฮ้ยฉลามจะไปกินล่อดิเดี๋ยวคองมันหิว
เอ้ยคองมากินด้วยกันเปล่า <laughs> เออเออดีโยนให้เออ
<laughs>